7 อาหารไทยที่ชาวต่างชาติชื่นชอบ อันดับที่ 7 แกงเขียวหวานไก่ แกงที่มีทั้งความหอมของเครื่องแกงและกะทิสด รสชาติไม่เผ็ดจัดจ้านจนเกินไปทำให้ชาวต่างชาติทานง่าย แถมยังเข้ากันได้กับข้าวสวยร้อนๆหรือโรตี อันดับที่ 6 ต้มข่าไก่ เป็นซุปกะทิที่คล้ายต้มยำ แต่โดดเด่นด้วยกลิ่นหอมของข่า มีรสเปรี้ยว เค็มกลมกล่อม หอมมันจากกะทิ ไม่เผ็ดร้อนเท่าต้มยำกุ้ง เป็นเมนูที่ซดคล่องคอ และแสดงถึงรสชาติอาหารไทยแบบนุ่มนวลได้เป็นอย่างดี อันดับที่ 5 แกงมัสมั่นได้รับฉายาว่าเป็นราชาแห่งแกงด้วยรสชาติที่หอมหวานมันเค็มลงตัว มีต้นกำเนิดจากทางใต้ของไทย และได้รับอิทธิพลจากอาหารมลายู จุดเด่นคือความเข้มข้นของเครื่องเทศที่หอมกรุ่น แต่ไม่เผ็ดร้อน อันดับที่ 4 ส้มตำด้วยรสชาติที่จัดจ้านครบรสทั้งเปรี้ยว เค็ม หวาน และเผ็ด ความกรอบของมะละกอดิบที่คลุกเคล้ากับเครื่องปรุงต่างๆทำให้ส้มตำเป็นเมนูที่สร้างความสดชื่นและน่าตื่นเต้นในเวลาเดียวกัน อันดับที่ 3 ต้มยำกุ้ง เรียกได้ว่าเป็นเมนูซุปที่โด่งดังที่สุดของไทย ด้วยรสเปรี้ยวเผ็ดที่ร้อนแรงและซับซ้อนจากสมุนไพรนานาชนิด ทั้งข่าตะไคร้และใบมะกรูด บวกกับความหวานของกุ้งแม่น้ำตัวโตๆทำให้เป็นที่จดจำของนักท่องเที่ยวทั่วโลก อันดับที่ 2 ผัดกะเพราเมนูสิ้นคิดของคนไทย แต่เป็นเมนูสุดยอดสำหรับชาวต่างชาติ ด้วยความง่ายแต่อร่อยทรงพลังของเนื้อสัตว์ที่ผัดกับพริกกระเทียม และใบกะเพราที่ให้กลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์เสิร์ฟพร้อมข้าวสวยและไข่ดาวกรอบๆเป็นความอร่อยที่สมบูรณ์แบบ อันดับที่ 1 ผัดไทยก๋วยเตี๋ยวผัดที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวด้วยซอสรสเปรี้ยวอมหวานจากน้ำมะขามเปียก ผัดกับเส้นจันทร์เหนียวนุ่มถั่วงอกและกุ้งสด เป็นเมนูแรกๆที่ชาวต่างชาติทุกคนต้องลิ้มลองเมื่อมาถึงเมืองไทย และนี่ก็คือ